อากาศเย็นๆหนาวๆสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านครับผม กับบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ ก็ ช่างอ้นเพิ่นมาดันดินให้ครับ ดันดินเข้าบ้านให้น้องสาว สาวจงรัก นะครับ หลังจากที่ทีมงานพากันเอามาเทไว้ครับนี่ นะครับ ทั้งหมดก็10กองดินนะครับผม บาดนี้ก็เป็นหน้าที่ของรถไถละ เพื่อที่จะเอาดินเข้าไปในตัวบ้านนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากสักนิดหน่อย เพราะว่ามันต้องถอยหน้าถอยหลัง นะครับ นี่ครับ บ้านน้อย อันสุขสันต์ โอ้ย ตกดิน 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 การดันดินเข้า ในตัวบ้านนี่ ต้องใช้ความระมัดระวังฮะ นี่ครับผม สบายแล้วครับ ช่างอ้นตอนนี้ บ่มีงวดแล้ว รถไถคันนี้หมดงวดแล้วครับ หมดงวดปีนี้ละ เพิ่งหมดหว่าง เดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ หมดแล้ว สบายแล้วครับ เขาเรียกว่าลอยลำแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็มีแต่หาเงินอย่างเดียว นะครับ ปีหนึ่งก็ หาเงินได้ หลายหมื่น หลายหมื่นน่ะเนาะ ก็เป็นแสนพุ้นละ เว้าถึงตามความเป็นจริงก็เลย สำหรับรถไถคูโบต้านะครับ ถ้าคนเฮา บ่ เขาเอิ้นว่าบ่เลือกงานครับผม แล้วก็ ขยันนะครับผม ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เจ้าของ ได้โดยการที่มี รถ แล้วก็ ฝีมือ ในการทำงานนะครับ จากที่เพิ่น บ่เป็นรถหยังจักอย่างนะครับ คนเฮาถ้ามีความเพียร ความเรียนรู้ก็ สามารถ เฮ็ดให้เจ้าของ มีวิชาขึ้นมาโดยบ่ต้อง เอาพอนายหน้าเรามาบอกครับเพิ่นไปไล่เก็บเงินให้นะครับ การเก็บเงินดินนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ มันก็มีหม่องเก็บง่ายหม่องเก็บยากนะครับถามว่าเก็บได้บ่เก็บได้เก็บได้ซุหม่องครับผมนะครับ สามารถเก็บได้ทุกบ้านทุกหลังแหละแต่ว่าก็ลางหม่องเพิ่นก็ขอไว้ก่อนว่ามื้อนั้นมื้อนี้เนาะบ่เป็นหยังครับจังใดก็ได้คือเก่า <laughs> มื้อนี้เลือกตั้งครับเลือกตั้งนายกอบจ.ทางจังหวัดอุบลราชธานีเฮานะครับผมก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆ FC นะครับอย่าลืมไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงนะครับนู่นล่ะครับจนถึงช่วงบ่ายช่วงแลงนู่นล่ะนะครับพยายามใส่สิทธิ์ตะของให้เกิดประโยชน์นะครับผมมักไผเลือกไผกะจังกาเอานะครับเฮาบ่มักไผจะคนเฮาก็สามารถใช้สิทธิ์ได้คือกันนั่นก็คือไม่เขาเอิ้นว่าหยังล่ะเขาเอิ้นว่าไม่ <laughs> FC เจ้าได้นั่นไม่ขอใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกก็คือเฮาก็บ่ต้องกาเนาะจักสิบอกว่าจั่งใดเนาะครับมันสิมีอยู่ในใบที่เฮาใส่สิทธิ์ใส่เสียงอยู่นั่นล่ะนะครับมักไผมักพรรคใดก็ไปกาเอาไปเลือกเอานะครับตอนนี้ก็พยายามเอาเข้าไปในตัวบ้านครับหมุนทางไม้บันอยู่ฝั่งนี้เขามาครับผมนี่เดี๋ยวไล่ดินมาไว้หน้าช่องกันครับเพื่อที่จะได้เอาเขาในตัวบ้านง่ายๆนะครับผม ค่อนข้างที่จะดันยากในจักหน่อยครับ พื้นที่มันแคบ พื้นที่มันแคบนะครับ การทำงานของรถก็ ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฝากไว้ด้วยครับ กับช่องร็อกกี้อินดี้นะครับ ก่อนจากก็ฝากไว้เช่นเคยครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของท่านให้ดี ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวนะครับ มวลอากาศลงมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ทำให้บ้านเรามีความเย็นความชื้นขึ้นมานะครับผม ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีๆด้วยเด้อ รักษาร่างกายตะของนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ